สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาทำขนมไข่เต่า
สวัสดีค่ะ
แล้วก็
แล้วก็บัวลอยค่ะ
ก็ขนมตะโก้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกนะคะ เราจะทำขนมไข่เต่าค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
แป้งมันค่ะ หกร้อยกรัม แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ สามร้อยกรัมค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือป่น หนึ่งหยิบมือค่ะ แล้วมีน้ำมันค่ะ หนึ่งถุง แล้วก็ อ่ากะทิค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็นึ่งมันค่ะ
มาครับมาดูครับมาดู มาดูครับ นี่ครับ
นี่นะคะ
เรานึ่งไว้ก่อนแล้วนะคะ มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็นึ่งมันกันเสร็จแล้วนะครับ เราจะแกะเปลือก
มันค่ะ เอา
แกะเปลือกมันกัน
เอาเออ
ร้อนครับร้อน ร้อนครับ เดี๋ยวเราขอแกะเปลือกกันสักครู่นะครับ ถ้าแกะเสร็จเรามาชมกันต่อนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็แกะเปลือกมันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ต่ออย่างต่อไปเราทำอะไรต่อกันคะ
เราจะบดครับ
อ่าบดเลยค่ะ
ขอตัวไปบดสักครู่นะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็บดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างต่อไปนะคะ เราจะใส่อะไรคะ
Sugar
อืม เทลงไปหมดเลยนะคะ แล้ว
สำเนียงได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็ คลุกกันค่ะ ให้มันเข้ากันนะคะ
อันนี้หลบไปครับ
<laughs> โอเคค่ะ จัดไปค่ะ
คนให้เข้ากันใช่ไหมครับ
ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ อ่า อย่างต่อไปนะคะ เราก็มาใส่แป้งอะไรคะ หมอนส์ ตอนนี้นะคะ เราก็ใส่แป้งมันกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ใส่แป้งมันเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำกะทิ
อ่ะไม่คนก่อนนะครับ
ใส่น้ำกะทิก่อนค่ะ อ่า คนเลยค่ะ เราจะได้รู้ปริมาณนะคะ
ใส่น้ำเปล่าไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะ
โห ประหยัดน้ำนะครับเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าบ้านเรามีแต่กะทิ
ทุกคนครับ เราลืมใส่เกลือครับ
ใส่เกลือ
เราจะใส่เกลือกันครับ
โอเคค่ะ
เราเอาเกลือกลับเข้าไปก่อนครับเราใส่แค่เพียงหนึ่งหยิบมือกันนะครับ
จะหล่นแล้วยิงยืดมือ โอเคค่ะแล้วก็จะคลุกเพื่อตัดความหวานนะคะ อืม
เรา ทุกหลักอนามัยทุกอย่างครับ
อ่ะถือค่ะ
ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไปเลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเรา
เดี๋ยว มาปั้นกันนะคะ
เอ้ย
คลุกเสร็จแล้วเรามาปั้นกัน
ปั้นอ๋อใช่ปั้น
โอเค
เราเราไม่ใส่แป้งก่อนเหรอ
พอแล้วค่ะ
เกลือนี่นะ
พอแล้วค่ะเก็บเลยค่ะนี่นะคะ เรา แล้วแต่ว่าเราจะปั้นเป็นรูปอะไรนะคะแต่ส่วนมากไข่เต่าก็ปั้นเป็นรูปวงรีโอ้ไม่ใช่วงกลมนะคะอ่าจะประมาณไหนคะ
แต่อันนี้เค็มนิดนึงนะครับเกลือติดมือ เอาใหญ่ไหมครับ
นี่นะคะ อันนี้นะคะประมาณนี้นะคะก็ปั้นไปนะคะเดี๋ยวเราปั้นเสร็จแล้วเรามาถ่ายกัน
เท่ากันไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราปั้นเสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะนะคะเราก็ได้ทอดแล้วนะคะปั้นหลังจากปั้นเสร็จแล้วนะคะตอนนี้
เดี๋ยวถ้าเราทอดกันเสร็จทั้งหมดนะครับ
เราก็จะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ
เรามีอีกสองขนมไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเบิกตัวใครนะ
เชฟอินเดียค่ะ
อันนี้ใช่เชฟอินเดียใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มาครับ
นี่ครับ
นี่ผู้ช่วยเราแบบว่า
เอา
ท่านชายนิรนามครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เชฟอินเดียมาทอดเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทำขนมอื่นใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
มากันทุกคนเราจะมาทำบัวลอยกันครับเดี๋ยวขอเบิกตัวเชฟจากอินเดียมาอีกครั้งนะครับมา มา
Yo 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 yo
เออเยอะสบ
yo
เออ อ่ะขั้นตอนการผสมแป้งกันเลยนะครับเราจะทำใบเตยกันก่อนอ้าวเอาแป้งลงไป เดี๋ยวเรา จะใส่น้ำเปล่า เท่าไหร่มันนะครับเดี๋ยวเรากะเอา
Water quality.
เออยู
Oh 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 stop stop stop. Yeah yeah yeah. It's a call.
ยูโคเลโคเลอะไรอยู่
Yo.
น้ำปอปอ ใส่อีก
น้ำเยอะเกิน ใส่แป้งอีก
เดี๋ยวเราจะใส่แป้งกันอีกนะครับเพราะว่าพอดีว่าเราใส่น้ำเยอะเกินไปผิดสูตรนะครับผิดสูตร
ผิดสูตรเกินนะครับ
แป้งอยู่ไหนครับ
พอครับพอครับ
เราจะคนให้มันหนืดแล้วเราก็ค่อยใส่ ใส่น้ำใบเตยลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่มสีลงไป อ๋อใส่น้ำอีกใช่ไหมครับ หรือว่าไม่ค่อยหนืดนะ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
อ่า ทำคนคนไปจนเหนียวนะครับคนคนไปก่อนเลยครับเดี๋ยว ขอตัวไปพักแป๊บนึง
ได้ครับได้ครับ
โย่ แป้งได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เรามาทำยังไง
ใส่น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใบเตยกันต่อนะครับ
ใส่ที่เดิมครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่เราจะใส่น้ำใบเตยแล้วน้ำอันนี้ล่ะ เราต้องคนแป้งกันต่อไม่ใช่เหรอ
คนต่อเลยครับจัดการ
งั้นใส่ต่อครับ
ใส่น้ำครับใส่น้ำ
ใส่เยอะไหมครับ
เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมครับ อ่า
ผมว่ารอบนี้น่าจะพอดีนะครับ
เยอะไปแล้วครับ เดี๋ยวอันนี้ให้คนไปนะเดี๋ยวเรามาใส่น้ำใบเตยกันก่อนนะคะเดี๋ยว ใช้ทัพพีของไข่เต่านะคะเดี๋ยวเราจะ เอาใบเตยใส่นิดหน่อยให้สีเป็นสีสีสันนะคะ เดี๋ยวเราจะคนนี่นะคะ
ผมว่าต้องเติมแป้งอีกหน่อยนะครับ
เอาเติมแป้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เติมต่อครับ อ่าพอแล้วครับ คน เดี๋ยว เรามาถึงขั้นตอนการปั้นเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกัน นี้เราจะมาปั้นบัวลอยกันนะคะ
Yes sir yes sir
เออ เดี๋ยวเราจะมาปั้นกันก่อนนะ
ว่าได้
ใจไม่เปลี่ยน เดี๋ยวเรา
ไม่
จะไปต้มน้ำกะทิรอนะ
ไปครับแขกไปครับ
บ๊ายบายครับ
นี่ครับเราจะปั้นกันครับปั้นต่อปั้นรอเลย ปั้นต่อไม่แล้วแล้วนะเราก็ปั้นเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเอาไปต้มกันครับ ไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรเหรอ
แมงจิ้งโกะครับ นะครับ
ครับกิ้งโกะกิ้งโกะครับมาครับตามมาครับ โหพี่บีม เงียบหายไปเลยนะ
อ๋อพอดีเสร็จแล้วค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาใส่กันนะครับใส่ใส่
ค่อยๆใส่นะครับ ค่อยๆนะครับไม่ต้อง
ค่อยๆครับ
อุ๊ย
ค่อยๆใส่นะคะอุ้ย
นี่นะครับ
เดี๋ยวต้มเสร็จแล้วก็ค่อยเจอกันนะครับ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำสาคูข้าวโพดค่ะเดี๋ยวเราจะนำเม็ดสาคูไปต้มกับน้ำตาลนะคะไปกันเลยค่ะ
ได้เลยครับเชิญครับตามมาครับดูนะครับ อ้ายร้อน
นี่นะคะเราก็จะนำสาคูของเราใส่ในน้ำร้อนเดือดนะคะ นี่นะคะ
เมื่อไหร่มันจะพองครับ
เราต้องรอสักแป๊บนะคะเดี๋ยวมันจะพองตัวแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลกับข้าวโพดนะคะ แล้วก็เกลือค่ะไปกันเลยค่ะค่ะสาคูที่เราต้มก็ได้หนืดเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะใส่น้ำตาลกับเกลือเพื่อตัดความหวานกันค่ะใส่น้ำตาลก่อนนะคะแล้วก็เกลือตามค่ะ แล้วก็คนไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วเราจะนำข้าวโพดใส่นะคะเดี๋ยวเรา มาถ่ายกันอีกทีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เม็ดสาคูที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำ เม็ดสาคูที่เราต้มสุกใส่เอาข้าวโพดใส่นะคะ เนี่ยประมาณ ไม่ไม่ต้องมากค่ะ เพราะเราต้องเอาเม็ดเอาข้าวโพดไปใส่หน้า ตะโก้ของเราอีกนะคะ นี่ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำตอนทำน้ำกะทิกันเลยค่ะนะคะแล้วก็ต้มน้ำกะทิเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่เกลือนะคะ น้ำกะทิของเราจะต้องมีความหนืดแล้วก็หวานนิดเค็มนำนะคะ ก็ใส่กะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่แป้ง ข้าวเหนียวให้มันหนืดนะคะ แล้วก็ต้มน้ำกะทิเรียบร้อยแล้วจะนำแป้งข้าวเจ้าใส่เพื่อให้ น้ำกะทิที่ราดเหนียวนะคะ เราต้องคนให้มัน ให้ให้มีความเหนียวเพื่อนำราดหน้าสาคูนะคะ ตอนนี้ เราต้องคนให้มัน หนืดๆนะคะ เหนียวๆ
ทำไมต้องเหนียวด้วยอะคะ
เพราะว่า เป็นน้ำราดที่ราดบนหน้าสาคูค่ะ จะได้มีความ หนึบและอร่อยค่ะ นี่นะคะ
เราไปตัดชมตอนเสร็จเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะรสนะคะ เราก็ต้มสาคูเรียบร้อยแล้วน้ำกะทิของเราที่หนืดเรียบก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ข้าวโพดที่เราจะไว้ข้างหน้าก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำค่ะเราก็ได้ต้มเม็ดสาคูเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยังไงกัน
นี่ แล้วก็น้ำกะทิที่เราต้มที่หนืดๆที่ราดมาข้างหน้าก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะนำเม็ดสาคูที่ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ในกลวยที่เราทำนะคะ นี่นะคะ ใส่ประมาณนึงนะคะ เสร็จแล้วเรานำน้ำกะทิราดนะคะ นี่ แล้วก็นำข้าวโพดวางให้น่ากินนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตะโก้ของเราเราสามารถไปแช่ในตู้เย็นได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้ทำเมนูทั้งสามเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูแรกก็คือไข่นกกระทาค่ะ เมนูที่สองคืออะไรคะ
บัวลอย
เมนูที่สามค่ะ
ตะโกครับ
ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงเราไม่รู้ ต้องให้มีคนชิมค่ะ ลองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองอันนี้ก่อนนะครับ คนทำไม่กินคนกินไม่ได้ทำ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายค่ะ ขี้เกียจเผาค่ะ
อร่อย
อะไรคะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
See you.